อำเภอเหมือนกันต้องไปเปิดงาน ก็เลยขอเลื่อนไป คราวนี้ได้มาเปิดกิจกรรมของ สำนักงานเขตพื้นที่ ถ้าเราไม่สามารถ แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ภาระมากขึ้น แต่ถ้าเราสามารถที่แตกต่างกัน
ยิ้มหน่อยจ้ะ
คืออย่างน้อยก็ทำให้ครัว ไม่เป็นภาระกับสังคม ขาตั้งแต่เอวลงไปไม่มีความรู้สึก ถ้วยไปวางไว้ตรงขา ขาก็พองผมก็ไม่รู้เรื่อง ขาถึงพอง อาจารย์พัชระที่เป็นอาจารย์ มีหนี้เงินกู้อยู่ 30,000 อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าไม่แข่งคราวนี้ถ้าชนะมาเนี่ย
ท่านผอ.ค่ะเรียนเชิญค่ะ ปรบมือนะคะ บาง เรียนเชิญท่านประธานได้มอบทุนการศึกษาจากท่านผอ.บาทนะคะท่านผอ.เขต ท่านประกอบจันทรทิพย์ท่านได้มอบให้เป็นทุน ขอบคุณมากนะคะ
ผมขออนุญาตนั่งนะเพราะว่า ไม่ใจดีที่สุดก็3% ต่อเดือนนะ ปีหนึ่ง36 บาท 10ก็ยังเอานะ คราวนี้ มันก็เหมือนจะก้าวเดินไปได้ เมื่อ 3-4 ปีหลังผม ฟ้องไปขึ้นศาลชั้นต้นขึ้นศาลอุทธรณ์ที่ขอนแก่นนะ แต่ว่าที่ผมทำไปนี่โม้หรือเปล่า แบบว่า
เห็นไปเลยครับ หนูเป็นลูกคนเดียวไหม แม่บ่นไหมแม่เสียใจยังไงบ้างว่า
ก็แม่ก็ ดีใจ
เหรอ แล้วพ่อหนูล่ะ
พ่อก็ดีใจ
พ่อมาด้วยไหมวันนี้
พ่อไปทำงาน
อ๋อพ่อไปทำงาน เรียนอยู่โรงเรียนดงเรือง
ค่ะ
ใจเลยไหม
ไม่
แล้วในอนาคตหนูอยากเป็นอะไรอยากทำอะไร
หนูก็อยากทำให้แม่กับน้องมีความสุข
หนูมีน้องด้วยเหรอ น้องอายุเท่าไหร่
น้องอายุ7 ขวบค่ะ
อืม
เดี๋ยวนะครับเดินเดินเดินมาถึงก่อนเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมก่อน
อันเท่าไหร่ อันเท่าไหร่นะพี่คุณแป๊บ30 บาท
นี่เดี๋ยวตั้งคนกับตั้งซื้อรถเอากันใจมากตัดกัน
ครับ
แป๊บนึงโอเค ล้วงขึ้นมาเออล้วงออกไปธรรมดาเออ เอาอยู่วะโอเค เอาล้วงขึ้นมาใหม่ ล้วงขึ้นมาใหม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งนะแป๊บนึง
จ้า
นี่จะโอเค
วางเลยวางเลยเออ ครับ
เออขายได้เท่าไหร่ขายได้เยอะปะ
เออเออเอาตังค์ออกมานับเออเอาตังค์ออกมานับ
จักบาท 200 260 บาท เดี๋ยวเฮ็ดมาขายอีกเนาะ ก็ได้เงินซื้อแพมเพิร์ส
ใช้แพมเพิร์สอยู่บ่ครับแม่
ใช่ค่ะใช้ตลอดเลย เดือนหนึ่งก็หมดหลายบาท ยามเพิ่นแบบถ่ายแบบหยังสิก็
อืมครับ
ต้องเปลี่ยนมื้อหนึ่งสี่แผ่นห้าแผ่นก็มีค่ะ ห่อหนึ่งก็3 มื้อ
อืม
ห่อหนึ่งก็ 100 กว่าบาท
ตัวลงใช้ไมค์บ่นี่ หรือว่าเสียงมันเข้ากล้อง
ใช่อยู่พี่
พ่อไปทำงานหรือแม่ ไปได้ ได้บริเฮ็ดงานหรือ บ้านผมเช่าอยู่บ่บ่ได้เช่า ผมคงจะกล่าวถึงว่าความพยายามแบบผลิตพิณเสร็จด้วยคำแนะนำของครู
เขียนไปเลยเขียนไปเลย
แล้วก็อาจจะชื่นชมว่านอกจากนี้น้องเขายังได้
มาเลยครับ
นะคะ
ครับปิดเลยครับ เคลื่อนรถเลยครับ เคลื่อนรถเลยครับ